สบายดีทุกคน
วันนี้ก็โฮก็ช่องของคุณเขา
เบิ่งเอาอันนี้เมียกันเด้
ป้าผักอันนี้นะ
แฮ่
ป้าผักอันนี้นะ ผักอันนั้น ก็ร้อนจริงๆเลย สบายดีทุกค
สบายดี
น โอ้ยฮอนเด้
หอมเปเปเหมือนซันเลย
มื้อนี้มาพบกับน้องอู้เนาะพบกับซองน้อง Oulongxan
ไปทุกคน ทุกคน
มื้อนี้เนาะทุกคน อัน ก็บ่เปิดคลิปเป็นอย่างนี้ก็ฮอนเด้อันมื้อนี้เนาะพวกเราสิพากันมาเสียหญ้าเฮ็ดสวนครัวเนาะเพราะว่าหลังจากที่ตอนตอนหน้าจะเฮ็ดสวนได้ตอนหน้าแล้งเนาะตอนหน้าฝนเฮ็ดบ่ได้เนื่องจากว่าฝนมันตกตกลงมาแล้วก็ดินทำมันเป็นแบบนี้ค่ะนะดินดินดินมันเป็นสันๆแบบนี้ละเวลาน้ำมันมาแล้วมันเซาะเอาผักไปหมดแล้วก็หญ้าขึ้นหลายแล้วขี้คร้านรกหญ้าตอนหน้าฝนค่ะนะ
ราคาน้องอู้กับขี้ข้านขี้ข้านเนาะ
แมนแห้งแห้งโลกแห้งขึ้นน่ะ
แห้งโลกแห้งขึ้นแล้วก็เลยบัดนี้ฮอดฤดูเฮ็ดอันสวนอีกแล้วเนาะทุกคนกะที่มีสิปลูกผักหลายๆอย่างอยู่เนาะแม่แม่อีแม่สิปลูกสลีบ่แม่
เออเม็ดต้องซ้ำพุ่มนี้
แม่ว่าสิปลูกสลีแดงบ่ฮู้ว่าสิขึ้นบ่สลียามนี้ขึ้นบ่
จักแม่เขาจนเสาปลูกอย่างนี้นะ
บ่แม่เอ้ยปลูกยามนี้
อ๋อ เขาปลูกเขาปลูกคนละดูค่ะ เฮือนหนึ่งละดูหนึ่งเนาะ
แม่จันปลูก
ปลูกใส่ส่วนรดน้ำเอาดิ
ปลูกในสวนรดน้ำเอาเบิ่งเด้อว่าสิขึ้นบ่มื้อนี้กะบ่ฮู้ว่าสิเสียแล้วบ่
น่าจะบ่แล้ว
น่าจะบ่แล้วเนาะ
ปลูกกุกจิกมันนะ มันได้ปีดาเจ้าหัวมือเจ้าหัวได้
เฮ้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 
เออ กุกกิ๊กเสียนั้นเนาะกุกกิ๊กต้องไปเอาสามมาได้
บอกเขาเรียกว่าเสียสิเบิ้งเบิ้ง
เสียกองไว้ก่อน
เสียเธอเบิ้ง
เอ้ยญาติกันเสียบัดนี้นะตายคักไอ้คำ
ถ้าเดียวเขาเสียสิเนาะ
อืม
สิเนาะ
อืม เอาแอร์ได้ตุกนะ
กระทั่งเจ็บตา
<laughs> เออเนาะไปพอดีแล้วตุกเสียแล้วจากมือ
เลี้ยง เลี้ยงเขาเลยเด้อ
อืม ทุกมื้อยังบ่ได้กินวะ
คาราเซียแล้วฮะ
ทุกมื้อยังบ่ได้กินวะเขาหัน
กินเถอะเคยกินละ กินแท้กินทุกมือ
มื้อเช้านี่ยังบ่ได้กิน
กินค่ะ
แมน
แม่บอกว่ากินน้ำอุ่นเยอะๆลูกจะได้ต้านโควิด แต่หนูไม่ฟังหรอกเย็นลูกเย็นลูก
เย็นได้เย็นลูก
เย็นได้เย็นเข้าไว้แต่ว่า ไปร้านค้าแม่บอกให้ซื้อยาฉัน
ซื้อลูกอมมาแทน
ได้ลูกอมมาเลย อย่าอย่าอม
ตาโป้ยเซียน
ใส่กินและใส่อิ่ม
ใส่ ใส่กินและใส่ทาในหลอดเดียวกันแม่นบัว
จัก
แม่ส่วนเมื่ออันเดียวเนี่ยแม่
อยู่ในตู้พันในโลก
อันนี้ก็เสียที่หมานี่นะคะอันนี้เอาไว้บอก
ทิมหมดแล้วนะ
อัน
ฮะ
อันไปไปค่ายเครื่องไป
เออฟ้าเออเออคำเอายึดตู้เซ่ฮะล่ะส่วนน่ะเออคำ
ต้องได้เฮ็ดกันนั้นต้องเฮ็ดดัง
ส่วนยังมีตุเซ <laughs> เซสวัสดีไหมล่ะ
แม่ป้าไว้นั่นดิ
เขาเขากินแล้วว่าเซเซส่วน
ที่ใส่เก้า
เซกัน
พูดไม่หมดค่ะแม่จันตอบให้แล้วเราก็ไว้วางใจดี
เหรอ
ร้านได้ไหมลูกคันหุ้มน่ะ
ย้านโทรศัพท์ฮอน
แค่อยากให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทางดวงใจผม
เทิงดู มิดจากนั้นสีติดลิขสิทธิ์
บติดดอกเสียงกูควายเขานี่
เออควายห้อง
<coughs> ที่ห้องเพลงแนะนำซองตัวเอง <coughs> มีความหักก็ต้องมีหวัง มีความหักก็ต้องเสียใจ คันเขาดิมมีคนใหม่ก็ยากเขาละแม
เนี่ยเข้าบ่ฮักตัวเองเนาะสิให้เข้าไปก็ไปเนาะบ่ไปก็บ่ไป
่ ความหักมันความสิมีอ้าวแม่นละ
ตุ๊กอีล่านเอาอันนี้ไปที่แม่แบบนี้น่ะ
บุกไปแม่
อะไรคะแม่
แม่สิเสียเหอะ
ตุ๊กโยมแล้วไปที่ที่ไหนเห็นบ่
โยนฟางดีวะ
เฮาก็เสียเป็น
โอ้ฟางคุณเนาะ
เออ
แล้วทุกคนเนาะ
คิดมายอมกันดู
โอ้ยไปผู้เดียวก็ได้
ได้ถูกบ่
อืมนี่
ได้เขาก็ว่าได้ได้ได้กัน
ต้องคนแห้งมันยุ่งมันยาก
นี่น้องอู้แม่บอกอะไรดิฮันน่ะ
บอกอะไร
บอกว่าเอาส่วนเอาพ้องแม่บอก
สมอ
เออ
บอกตอนไหนวะ
โอ้ยเนาะน้องอู้นี่เนาะ
แม่เอามีด้ามให้แล้ว
กล้องเป็นหลักฐานกล้องเป็นหลักฐาน
รีบไปเอาไหม
โอ้ย เอาที่เท่าอยู่ป่าย
เอามาลูกบีด้ามมา เอามาให้แม่แม่กิ๊กตุ๊กเอามาให้แม่ด้วยกันไม่ใช่ไหม
นี่ทุกคน การเสียยา
สมัยแต่ก่อนก็จะคือแบบนี้เนาะ
ใส่จ่าเสียเนาะจ่านี้แบบมันคล้ายๆกับส่วนเอ้ยคล้ายๆกับจก
จ่ายเนาะจะเอาไว้อัน <laughs> แบบว่าซับแควคุกกิ๊กเวลาแบบแควออกเนาะ แบบ
<laughs>
ใส่อุปกรณ์ในการไงแคว
เพื่อนชายอันนี้บ่มีผู้ใด
อันนี้
โอ้ยอย่าให้เรานั้นอย่าเอาอย่าเอาอันส่วนอันแหน่สกันจนมันถึกหน้าถึกตาโอ้
ยานอู้อันนี้กกอันนั้นกกองุ่น
บ่บ้านั่นน่ะท่านนั่นอ้อมพ่อมาพี่
เดียว
โกองุ่น
เออ
แม่ต้นแม่กับ
อะ
เอาโบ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 มีนะเจ้าแล้วติ
นั้น
บ่บ่มีแล้วเสียโลกวันนี้
เตี้ยแล้วนะลูก
หยุดนะคะตัว อาท่านเฮา
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้
ฉัน
คงหลงทางกลับบ้านแล้วตั้งนาน
อีกลูกเบิ่งได้ฟ้าใส่เสียคุณลุงเด้อ เห็นบอก
คงไม่ได้มาเสียหยาร้อนร้อนร้อน
แค่อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันก็มันเหมือนกัน ถึงแม้ว่าฉันจะขี้คร้านน้อยนึง แต่แม่ฉันก็ด่าทุกวันและฉันก็เที่ยงเลยทุกวัน ฉันไม่เคยยอมแพ้แม่ฉันเลย จนแม่ฉันยอมแพ้ฉันเอง ฉันไม่เคยหยุดถอยในการเถียง
ความจริงอย่ามาพูดเล่นค่ะ
เอา
ความ
เดี๋ยวเอาความจริงมาพูดเล่นกับกุ๊กกิ๊กบอกกุ๊กกิ๊กเป็นวัดดีแล้วอ่ะ
ไกลละ
ใกล้ละใกล้จะตาย
ตายแล้วดิใกล้ละใกล้ใกล้ที่ตายแล้วดิ
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้
ฉันเที่ยงแม่เป็นเรื่องธรรมดา
<laughs>
แม่ก็จะสิ
แม่ก็จนสิ้น
แม่จะสิน
อีแม่
แม่เมาคำเรื่องลูกได้สิบคำอะ แม่เที่ยงคำเดียวอ้ออ้ออ้อถือพี่บาปแม่เบิ่งเอา
<laughs> นี่แหละร้องทางว่าจาดนาจาดนี้ก็เห็นพ้นบาปหลายเวรทัน
อันนี้แก บาปแม่ปะบาปบาคนแม่
อ่าผู้เดอฮู้จักฮู้ห้องเพลงเด้ห้องเพลงมาจากเพลงหนึ่ง
อืม
ขี่กระเทยขาคอนบอกว่าแม่นสิห้องเพลงวะ
เป็นเก้าอี้ต้อง
เมื่อนี้คนเดียวหา
เป็นเก้าอี้ต้องมีสี่ขาเป็นกีตาร์ต้องมีหกสาย
หากว่าเธอ ห่วย อันนี้นี่แม่นจ่าอันนี้แม่นแวกสำหรับคนกิ่งทรายบ่นี่
เอาไม่ดาว
กูเวแล้ว
แม่แล้ว
ทุกคนป้าดาวเราขานเราแบบเราเราลึงซ้ายนะต้องจับแบบนี้นี่คันคนลึงขวาต้องแบบนี้อู้
ลึง โกเอาเดี๋ยวว่าตัดได้บ่
อู้ลึงขวาวะนี่เอาอ่ะ กูก็ตามป้าดาวเลยแล้วกัน
อือหือน้องอูเอาเสื้อตัวนี้แม่น้องอู น้องอูคะ
อะไรคะน้องกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล่องซาน
แม่จันคะแม่จันเอาเสื้อตัวนี้สิคะ
เต้ยบ่าวอีสาวน้อยเวียงจันทน์
ต้อยบ้าวน้อยดนดก
พอแล้วสุ
อย่าว่าขวัญคนอื่นนะ
อย่าอย่าว่าขวัญคนอื่นนะ
มันที่ดีงามได้ ว่าขวัญคนอื่นนี่มันที่ดีงามได้อย่าว่าได้
โอเอคอยว่าเจ้ากับยาคอยนี่มึงดูผู้ใดสิตายกว่ากัน
คอย <laughs> คอยคิดตาย
อู้ขี่ทรายประดาวนี่เนาะ
สวยได้แท้ๆ
หากว่า
ยืมเข้าเพื่อนมาอย่างไหวนะ
ของตุ๊กนี่คัก
ใช่มันคักมากเลย มันสบายนะแม่มันบ่ต้องหาได้กลมถึงมันคักแล้วนี่
มือนี่น้องแตงอายเมื่อแทงนางเฝ้าเสาหัว
แห้ง
อันนี้โยกิ
มาเดี๋ยวอีก
ใจหอมแต่กินเขา
ว่า จะกินเขาครัว
เขาครัว
สวนตัวอ้าย
ส่วนตัวน้อง นางเขาทรง เขาเศร้าเขาก่อ
เขากอด
เขารอดเอาหังไปดม
เขาหลอดเอาหลังมาดม
ส่วนอายสาวถือแต่ลมนางไห้นางจม
คือจังเป็นบ้า อะไรอีกดิ
คำจาคำเว้า
ต้องเบา
สัญญาเฮาก็เลยมากับกาย หรือว่าน้องนั่นติ อายหูบ่รอ
ตอนหลัง
อีพ่อบ่
โอ้ไหน
รวย หน้าผากบ่กวาง
บอกกลัว
ดวงอายเด้ยบ่สมเจ้า
บ่แลอันผู้บ่าวอันภาคเปียกพี่นะอันพ่อ
บ่คือจังเขา
แต่ว่า
พ่อมาขึ้นอยู่งอนพี่นะ
ลูกในบ้านคนหล่อ
จ้า
ใช่เกิดเป็นคน
จ้าจ้า
ตลกกันทุกคน กูกี้เหรอ
ฟังกับโบติดลิขสิทธิ์ดอกเนาะ
<laughs> หมดที่
ให้ตายก็บ่ติดกี่เลย
เอาเนี่ยเขาบริอันเฮ็ดลิขสิทธิ์ดี
ให้ตายก็ไม่ติดเสียงเขาบ่เหมือนเพิ่นเนาะ
บอกกิ๊กตกกับห้องได้หมดว่ะ
อ่ะ อืม
ห้องอีกไหมต่อ
ยักลืม
เขาสาวเขากอด
เปิดบ่ เขารอดเอาลังไปลง
เขาหลอด เขาหลอดเอาลังไปดม
โอ้ยตลก
ส่วนอายสาวคือแต่ลมนางให้นางจม
คือจังเป็นบ้า
คือจังเป็นบ้า คำจาคำเว้า สัญญาเฮาเลยมากับกาย
มึงกินบุกี้ลอกแบบพอร้อยเปอร์เซ็นต์มาเลย
เด้ยมากับกาย
เขาหลอดเขาล้างมาลม
เออ
เขาหลอดเอาลังไปลม
แล้วเดี๋ยวต่อวันนี้
เขาหลอด
จัก
เขาหลอกเอาดังไปดม บ่เข้าใจเว้ยอันนี้บ่เข้าใจ
มา
นั่ง
แครกคุยเหรอ
มือนี่น้องแตง ไอ้หมดแห้งนางเฝ้าเสาหัว ได้หอมแต่กินข้าวคั่ว ส่วนตัวน้อง เขาส่ง เขา เขากอดเขาหลอดเอาดัง
เขาโดด
มาลง
ไปดม
ตัวแล้ว
โอ้ย
อะไรวะ
เสาคือแต่ลม
คลิปเมานะคะคลิปนี้
ตั้งให้นางจม คือจังเป็นบ้
จังเป็นบ้า
ปกติกะพวกเฮากับโบมีสาระเยอะเนาะเจอคลิปนี้เข้าไปแห้ง
า เองสาระ
บ่มี
ตอกย้ำไปอีกว่าโบมีสาระเข้าไป
เขาสาวเขากอดเขาหลอดเอาลังมาลม
โบแมน เอาลังไปดม
กิ๊กค่าเฮ็ดเพลงหมดเงินเท่าเด็กอ่ะ
หกแสนปลายแท้ค่ะเจ้าบอกว่าแปด
สองพัน
แปดล้านกับ เอ้ยแปด
บอ
ล้านกับแปดสิบแสน
ตกลงเขาเด้อแท้
หมดไปสองพันแล้วข้าเจ้าลดให้หกแสน
ค่าเฮ็ดเพลงค่าเฮ็ดเพลงหกแสนประมาณสองพันบาทแหละทุกคนแต่ว่าเงินที่ได้จากเพลงอันได้เท่าเด็กอ่ะกี้
ได้หกแสน สามเดือน
<laughs>
สิบปลายเดือนแล้ว
สิบปลายแล้ววะ
อืม
ค่าเฮ็ดเพลงอันสองพันปลายแต่ค่าอันเงินได้หันได้ประมาณสี่ร้อย
ไม่คุ้มค่าเลย แต่ว่ามันก็อ่า
สี่ร้อยบาทได้วันสี่ร้อยเหรียญ
เออสี่ร้อยบาทได้ทุกคนไม่สี่ร้อยเหรียญ
เข้าเช้า
แต่มันก็คุ้มมาแหละมันมีเพลงแรกในชีวิตเรา
แม่นแล้ว
อืม
เพลงแรกของพ่อบัวไล
อีกอย่างนึงเขาก็ใส่ในอันเขาได้ยันบ่
อืม
เขาเขาเขาก็ไปลองโหลดมาใส่เบิ่งเนาะ
เขาซะ
เป็นเด้อสโลปมาทำไม
เอาแล้วบ่ฮู้โหลดทำไม
เอาให้เฮาส่งเธอก็ได้
อืม
เออแม่นส่งมาดูสิลองประกอบความเพลงมึงดูเพื่อดังเลย
มันมี
ใส่เพลง
มันมีโตเป็นอัน อันเดอร์เกาะ คาราโอเกะแล้วก็เสียงเลย
อืม
มีเสียงพร้อมอ่ะ
ตาหวาน
เอาไปทิ่มทำแม่เดี๋ยวลูก
ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด
ตาบ้านก่อนเปิด
ยิ้มจะเถิดแล้วไปเกิดใหม่
ตายแล้วเกิดใหม่
เอาอันไปทิ่มแม่ได้จังค่อยเอาเสื้อเมื่อเขาต้องเสียเราไปทิ่มหมด คนมาแล้วมันหอบยาก
นี่ทุกคนตุ๊กตากับกุ๊กกิ๊กเมื่อแล้วเนาะ เสียยาใด แต่พูนอันนี้มันพัก อีแม่ยังที่ซ้อมมันอยู่แม่
อ๋อมันพักกันห้ามถ่าย
นี่ ประมาณนี้เนาะ พี่ไปพูน เฮาเสียโดนเติบแต่ว่าเฮาได้ซ้ำนี้นอนว่าอันมันหกเฮงเนาะแม่เนาะ นี่ อีกประมาณฮอดพุ่นเนาะจังแล้ว ผักเฮาสิปลูกก็มีผักสลัด ผักกาดคิ้ว ผักผักสลัดผักกาดขิวผักกาดซอม หอมบัว หอมป้อมแล้วก็ ผักอ่า หน่อไม้ฝรั่งเนาะอีแม่กำลังบงหน่อไม้ฝรั่งกันได้อีกก็แม่หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็
เบิ่งมันสิออกบ่
อืมอีกอย่างอีกเนาะยังบ่ฮู้ทุกคน ผักบง ผักบงปลูกผักบงอีก อืม เสียจำพูน ฮ้อนมาก บางคนก็ที่ถามเลยนะว่าเออน้องอูมาเสียหญ้านี่ห้านที่อะไรปิดเนาะ ปิดแล้วก็อัดไว้ ปล่อยแอร์น้อยไปหันผู้เดียวไหม นี่ คือสิบ่แล้วดอกมื้อแรงนี่ มื้ออื่นผู้ใดนะแม่เนาะ
กันได้เสียบ่อื่นแล้ว
มันในเสียมื้ออื่นจังสิแล้วเพราะมันตึบ มองนั้นบักตึบๆซัวสิเสียได้ อืม
ลูกหอบ
อืมเดี๋ยวลูกสิหอบถ่ายคลิปไปหนึ่งก่อน หอบออกไปเนาะ
บ่หอบว่าคนตกเสื้อแล้วมันเปียก
เมียน อันนี้เป็นใบแมงดาทุกคน อืม ประมาณนี้เนาะ ใบแมงดา เดี๋ยวดมก่อน
ปะมันไปให้มันหาย
อันนี้เป็นต้นองุ่น
ต้นองุ่นพ่อจ้อยโอ
ต้นองุ่นพอจอ้ย
ยมาบ่เฮ็ดอันเดิม
เอาแต่องุ่นมาปลูก
ปลูกแล้วก็บ่ได้ปลูกก็เป็นในเดือบ่ฮู้ว่าสิเกี่ยว
มันอากาศมันบ่ได้แม่เอ้ยอากาศบ้านเฮาบ่ได้ ได้ไหม ค่ำมาทุกคนฟ้าก็ฮ้องคือ พายุสิเข้านี่แหละเรื่องแดดแสดฝน คือพายุสิเข้านี่แหละ อีกประมาณ อีกประมาณสามอาทิตย์ อีกประมาณสามอาทิตย์ต่อจากนี้ หรือว่าสี่อาทิตย์นี่แหละ ผักจึงสิเยอะนะแม่เนาะ
อืม
ผักจึงสิแบบใหญ่เต็มสวนทุกคนทาเบิ่งเด้อผักจังสิใหญ่
ผักเสียมาปลูกให้ยังมันยังขวมออก
มันยังพร้อมออกอยู่ อัน
มันก็เป็นซ่องทิศพู้นแหล้วมันค่อยสิเป็นโบ
อืม แม่นสองอาทิตย์
เสียหญ้าห่างไว้
ประมาณ ประมาณสี่ประมาณเดือนปลายพู้นแหละผักจังค่อยสิงาม เดี๋ยวนี้ล้องชานก็ล็อกดาวน์ไปอีกต่ออีกสิบห้ามื้อเนาะ ล็อกดาวน์ไปเรื่อยๆ อ่า นี่ทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีอันเดียวเนาะ แค่เอาบรรยากาศการเสียหญ้ามาฝากทุกคน ตุกกะกุกกิ๊กกะเมือละ เขาเจ้ามาอัพคลิป แล้วเขาเจ้ามาเสียหญ้าซวย แล้วเขาเจ้าก็เมือเฮือนละ พอค่ำแล้ว
หญ้าส่วนประจำวันทุกมื้ออยู่เรือน
อืม อยู่เฮือนเฮ็ด
เมียนกลางบ้านกลางซ่องไปซั้นแหละ
อืม ไปเสือบ่ได้เนาะ อีกประมาณสองสามอาทิตย์กะ อีกประมาณสองอาทิตย์ก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวอีกทุกคน ถ้าไปเบิ่งซีรีส์ยูนาเด้อวันนี้ <laughs> ไปเกี่ยวข้าวไป บินโดรนอยู่ข้าวไปตีข้าวไปอันเดอร์แล้วบัดนี้นั้น <laughs> ตัวแรตัวดำอยู่พุ่นแหละ กะคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมักเนาะในความเรียวๆแบบ <laughs> ฮ้องพอกฮ้องเพลงตามภาษาไอ้น้องเฮาหั่นแหละ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อู้คลิปต่อไปเด้อทุกคนอู้ฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องตากล้องเก่าของอู้เด้อถ้าทุกคน อ่าติดตามคลิปแรกๆของอู้เนาะเวลาอู้ไปถ่ายคลิปจะมีไอมาดเนาะไปช่วยถ่ายคลิปให้เราเป็นตากล้องเก่าแล้วก็ อ่าเราเฮ็ดเวียกประจำอยู่เวียงเนาะแต่ว่าเราก็มีใจมักฮักในการเฮ็ด YouTube แหละแต่ว่าเสียอย่างเดียวที่เราบ่มีเวลากะตอนนี้กับคนติดตามเราก็เพิ่มขึ้นเป็นมาประมาณแปดร้อยเนาะก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องเราเด้อให้แบบเออเราผ่านกดมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ <laughs> แต่ว่าไอ้มาเคยมาเฮือนเฮาแน่เนาะแม่เนาะ
มา
เคยมาจักเทื่อปะ สองสามเทื่อเนาะ
อืม
เทื่อนึงคือมาดองมาดองแล้วมากินข้าวนำเนาะมากินข้าวนำเทื่อที่สอง
แม่ ดองน้องสาวเพิ่น
อืมเทื่อที่สองก็มาอ่ามาปีใหม่ลาวเนาะมาปีใหม่ลาวมาลิ้นอยู่เฮือนอู้นี่แหละแล้วก็ ตอนดองน้องสาวไอ้มาดท่านกะอู้กับแม่จันก็ไปนะแม่เนาะไป
ไปไปช่วยเวียกเพิ่น
ไปช่วยเวียกเพิ่นแล้วก็เพิ่นกะไปช่วยเวียกเพิ่นแต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเกรงใจเพิ่นก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายนะแม่เนาะ
<laughs> ย้านเพิ่นเบา
เออยานเพิ่นแบบอันนั้นแล้วก็เลยเฮาก็บ่เลยบ่ได้ถ่ายแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้หรอกว่าเพิ่นอันเด้อแต่ว่าเฮามันเกรงใจก่อน เกรงใจก็เลยบ่ได้ถ่ายอ่ะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้กะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจอู้กับแม่จันในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย